เป็นคำถามที่พวกเรามูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทยตั้งคำถามอยู่เสมอครับ เราเคยเห็นภาพในประมาณปี สองพันห้าร้อย ต้นๆ ที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะในกรุงเทพมหานครมีรถจักรยานจอดเต็มไปหมด แต่ว่าสิ่งที่เราไปทบทวนแล้วก็เห็นภาพตัวนั้นก็คือว่าความขัดแย้งกันระหว่างระยะทางที่เกิดขึ้นในยุคหลังๆกับความสามารถของการเดินเท้าและการใช้จักรยานห่างกันไปเรื่อยๆ อย่างที่สองก็คือสภาพอากาศครับยิ่งระยะทางไกลเท่าไหร่เรายิ่งทนกับสภาพอากาศก็ไม่ค่อยได้ประเด็นที่สามประเด็นที่เราตั้งข้อสงสัยเหมือนกันคือเรื่องของความปลอดภัยในมุมหนึ่งก็คือการใช้ตัวของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าการใช้รถจักรยานอีกนะ อย่างหนึ่งก็คือเราไม่ได้เตรียมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการเดินและการใช้จักรยานอย่างเหมาะสม สถานการณ์ที่โอกาสใช้จักรยานชนะยานพาหนะประเภทอื่นมันมีนะครับประเด็นตรงนี้ก็คือว่าการที่เรามีสุขภาพแข็งแรงขึ้นข้างหนึ่งก็คือทำให้เราประหยัดมากขึ้น บ้านเราเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในชาติที่เข้าไปเซ็นสัญญาที่เรียกว่าตัวของ Paris Agreement นะครับเพื่อให้เรื่องของตัวของอุณหภูมิของโลกเนี่ยลดลงไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสในปี สองพันห้าสิบ เขาตกลงกันว่าเขาจะเพิ่มการลงทุนใน Active Transport และทำให้มีคนเดินทางด้วยการเดินเท้าจักรยานและขนส่งมวลชนเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้อรรถประโยชน์จากตรงนั้นอีกอันหนึ่งก็คือการที่ช่วยทำให้ลดภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเช่นกันครับ บทบาทของมูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทยที่ทำมาตลอดนะครับคือการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเดินและการใช้จักรยานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมัชชาสุขภาพนะครับร่วมกับตัวของสสสองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายแห่งแล้วก็ชุมชนหลายๆชุมชนเป้าหมายหลักของเรานะครับเป้าหมายอยู่ที่พื้นที่ที่เรียกว่าชุมชนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่ในพื้นที่เมืองของเราเนี่ยยังมีความเป็นชุมชนอยู่ค่อนข้างเยอะดังนั้นกลุ่มนี้ มีโอกาสที่จะใช้แต่ปัญหาของเขาคือเขาไม่รู้จะใช้ยังไงสิ่งที่เราทำเนี่ยอย่างแรกคือการให้ความรู้ต้องบอกว่าการใช้จักรยานและการเดินเท้าสามารถทำได้คุณต้องเชื่อมั่นจุดนี้ก่อนจุดต่อมาก็คือว่าเราพยายามขับเคลื่อนว่าเราพยายามทำตัวอย่างให้เขาเห็นเราทำโครงการทดสอบทดลองต้นแบบหลายๆครั้งที่เราทำในสิ่งที่คนไม่คาดคิดตัวอย่างเช่นเราไปขอลดที่จอดรถริมถนนลงเพื่อที่จะบอกว่าคุณสามารถขี่จักรยานเดินเท้าได้อย่างเหมาะสมเราก็พยายามทำให้เขาเห็นว่าเขาสามารถใช้ได้และเราก็ไปช่วยเขาปรับปรุงการเชื่อมโยงระหว่างกันให้เขามีความสามารถในการใช้จักรยานได้ดียิ่งขึ้นเป็นโอกาสในทางเลือกของเขามากขึ้นเรามีชุมชนย่านดีอยู่ห้าพื้นที่ที่เป็นชุมชนไฮไลท์ของเราที่จะขับเคลื่อนให้เขาสามารถใช้จักรยานได้อย่างเหมาะสมในชีวิตประจำวันจริงๆทำเล็กๆให้ได้ผลมากขึ้นและนี่คือสิ่งที่เราพยายามทำและประสบความสำเร็จมาในช่วงเวลา ห้าหก ปีที่ผ่านมาครับ เราจะเห็นว่าอย่างหนึ่งที่เรามักจะได้รับคำถามอยู่เสมอก็คือว่ามันต้องใช้การเดินและการใช้จักรยานตลอดไปหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับเป้าหมายของเราคือบอกว่าในระยะเหล่านี้ในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ในวัตถุประสงค์ของการเดินทางในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณจะสามารถใช้จักรยานได้แล้วสิ่งที่เรามุ่งมั่นที่จะทำก็คือทำให้เขาสามารถที่จะใช้การเดินและการจักรยานได้อย่างปลอดภัยสอดคล้องกับวิถีชีวิตและทำให้เขามีสุขภาพดีรวมถึงมีความสามารถในการที่จะประหยัดต้นทุนในการใช้ชีวิตในระดับของค่าครองชีพที่เหมาะสมกับเขาและจะทำให้หนึ่งรถติดน้อยลงนะครับเรื่องของคาร์บอนก๊าซต่างๆที่ก่อให้เกิดภาวะโลกลดลงแน่นอนความปลอดภัยตามมาความเป็นชุมชนการเป็นมิตรและการผูกพันซึ่งกันและกันภายในชุมชนจะดีขึ้นอย่างแน่นอนและถ้าคุณมีโอกาสทำการพิจารณาคุณจะรู้ว่าในการเดินทางหลากหลายประเภทหลากหลายสถานการณ์หลากหลายเวลาคุณสามารถใช้การเดินเท้าและการใช้จักรยานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป้าหมายของเรานะครับคือขยายจากความเป็นชุมชนจักรยานไปสู่คำว่าเมืองจักรยาน เราจะพยายามเพิ่มนะครับในเมืองขนาดกลางขนาดเล็กที่ขนาดของเมืองมีขนาดที่เหมาะสมรถจักรยานเนี่ยสามารถเข้ามาแข่งกับรถยนต์ส่วนตัวได้เราจะขยายขอบเขตเชิงพื้นที่ไปได้มากขึ้นในอนาคตครับ จักรยานไม่ใช่แค่เรื่องโลกสวย แต่มันสามารถทำอรรถประโยชน์ในชีวิตของท่านได้ทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล เรื่องของการทำให้การเข้าถึงต่างๆ มีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้น ใช้จักรยานให้มีความสุขแล้วโลกจะดีขึ้นตามเองครับ